คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง นิยายเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความฟินของผู้เขียนและผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว ผมยังยืนรอลุงบรรจงมารับตามปกติ ทำไงดี ลืมบอกที่โคพิอัตไปเลยว่าจะแวะไปเยี่ยมป้านอมตอนหลังเลิกเรียน แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แค่แป๊บเดียวเอง จะรีบกลับแล้วกันนะครับคุณที แค่นี้ก็เรียบร้อย ผมส่งกระแสจิตไปบอกคุณทีแล้ว รถยนต์คันหรูของบ้านหัสดินแล่นเข้ามาจอด ตรงหน้ามหาวิทยาลัยผม ก่อนที่ลุงบรรจงจะวิ่งลนลานออกมาเปิดประตูรถให้กับผม รอนานไหมครับคุณหนู ลุงขอโทษด้วยนะครับ รถมันติดมากเลย ลุงพยายามที่จะ พอแล้วครับลุง ไม่เป็นไรเลยครับ เฟิร์นไม่ได้รอนานขนาดนั้น แค่แป๊บเดียวเอง ผมพูดสวนขึ้นพร้อมกับส่งยิ้มให้กับลุง แกคงกังวลมากเลย แกชอบพูดว่าผมไม่เหมือนกับคนอื่นของคุณที โดยเฉพาะ3คนนั้น <laughs> ต่างกันเยอะเลยแหละ จอดตรงนี้ละครับลุง ขอบคุณครับ คุณลุงครับ ถ้าถึง6 โมงเย็นแล้ว ช่วยเตือนผมด้วยนะครับ เผื่อผมคุยเพลิน ได้ครับคุณหนู ลุงแกตอบพร้อมกับโค้งคำนับให้กับผม จนหัวแทบจะติดพื้นเลย จนผมต้องรีบห้าม กลัวว่าจะมีใครมาเห็นเข้า พอแล้วครับลุง จากนั้นผมก็รีบเดินปรี่เข้าไปหาป้านอมสุดที่รักของผมในบ้านทันที ป้าครับ ผมกลับมาแล้วครับ ผมตรงดิ่งเข้าไปในบ้าน แล้วเดินตามหาป้าด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับตะโกนเรียกหาป้าตลอดทางด้วยน้ำเสียงที่สดใสไม่ขาดปาก ป้าครับ เฮ้ย ไอ้เข้ม แต่แล้วพอเห็นป้า แทนที่ผมจะดีใจ ได้วิ่งเข้าไปกอดและหอมสักฟอดให้หายคิดถึง กลับต้องมาตะลึงกับภาพที่ผมเห็น ก็ไอ้เข้ม มันมานั่งพับผ้าอยู่ข้างๆป้าของผมเฉยเลย มึงมาทำอะไรที่นี่วะ มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองผมช้าๆ อะไร ก็ฝ่ายให้มาดูแลไม่ใช่หรือไง เช็ด นี่ถ้ากูไม่มีผัวนี่ กูหลงรักมึงไปแล้วนะเนี่ยสัตว์ ไอ้เชี่ยเข้ม อ๋อ เออ ขอบใจนะ พ่อเข้มน่ะ เขามาอยู่ดูแล อยู่เป็นเพื่อนป้าประจำแหละ แต่ไอ้หลานแท้ๆนี่สิ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย โถ ก็มาแล้วนี่ครับ ป้านอมสุดสวยของเฟิร์น ผมโผล่เข้าไปกอดป้า เอาไว้แน่น ก่อนจะหอมแก้มฟอดใหญ่ทั้งสองข้างไปมา เหมือนเด็กๆ ทำให้อีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆ แอบมองด้วยสายตาหวานเยิ้ม ก่อนหัวเราะออกมาเบาๆในลำคอ หัวเราะอะไรวะ ไอ้เข้มมันโปรยปลายรอยยิ้มหวานมาให้ผมเฉยเลย บ้าปะเนี่ย คิดถึงคุณทีจัง เห็นรอยยิ้มแบบนี้แล้ว เมื่อกี้นี่เรียกตัวเองว่าอะไรนะ เปล่านี่ เฟิร์น เย็นนี้หลานจะนอนกับป้าใช่ไหม ป้าจะได้จัดที่นอนให้ ป้าจะพูดสวนขึ้นมาทำไมเนี่ย ยิ่งกลัวมันเอาชื่อผมไปล้อ ว่าชื่อผมมันชื่อ เฟิร์น เหรอ ไอ้เข้มมันหันควับมามองหน้าผมทันทีที่ได้ยินชื่อเล่นของผม พอดีเป๊ะ กับที่ผมก็รีบหันหน้าหนีมันด้วยความอายว่าชื่อตัวเองมันน่ารักสักขนาดนี้ ไม่นอนครับป้า อ้าว พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ ก็ยังต้องเรียนอยู่หรือไง ก็ งานไงครับป้า แต่เดี๋ยวผมโทรไปลางานกับคุณทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกเขาว่าคืนนี้ ผมจะนอนกับป้า ผมกะว่าจะใช้ป้า ช่วยคุยกับคุณทีให้ด้วยเลย ถ้าเป็นป้าขอให้แล้วก็ คุณทีต้องอนุญาตแน่ๆ ไม่ต้อง ป้าลืมนึกไป เกรงใจคุณทีเขา นี่เขา ไม่ถามหาแล้วเหรอป่านนี้ มาหาป้าน่ะ บอกเขาได้หรือยัง เอา ป้านี่ไม่ให้ความร่วมมือเลย เอาไงดีวะ คุณหนูครับ 6 โมงเย็นแล้วครับ ทันใดนั้น ลุงบรรจงก็เข้ามาตามผม ตามข้อตกลง ที่เราตกลงกันไว้ ครับลุง ป้าครับ แล้วผมจะแวะมาหาใหม่นะครับ ตาแก่นี่เป็นใครอ่ะ คนขับรถของคุณทีนะครับ เขามารับมาส่งที่มหาลัยด้วย อุ๊ยตาย หล่อแล้วยังใจดีอีกนะเนี่ย นี่เขาให้คนขับรถของเขา ไปรับไปส่งแกที่มหาลัยด้วยเหรอ พ่อคุณขอให้เจริญเจริญนะพ่อ รีบๆบอกว่า ป้าฝากไปบอกด้วยนะ ว่าขอให้เขาเจริญเจริญ ไปไปไปรีบไปรีบไปรีบกลับเดี๋ยวเขาจะเป็นห่วง ไม่เท่าไหร่เลยนะครับป้า และแล้ว เสียงหัวเราะของผมกับป้าก็ดังประสานกัน นานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้ คิดถึงจัง จากนั้น บังเอิญที่สายตาของผม เหลือบไปหยุดอยู่ตรงหน้าของไอ้เข้มพอดีเป๊ะเลย เราจะโทรหานะ เดี๋ยวโทรไป ชิบหายแล้ว ฉวยโอกาสเลยนะมึง ไม่น่าให้เบอร์มันไปเลย ผมไปก่อนนะครับป้า ผมเข้าไปสวมกอดป้าอีกครั้ง ก่อนจะหันหลังกลับแล้วเดินออกมาหาลุงบรรจงที่รถทันที คิดแล้วก็หงุดหงิด โมโหตัวเองชะมัดเลย ไอ้เฟิร์นนะไอ้เฟิร์น ไม่น่าเอาเบอร์โทรศัพท์ให้ไอ้เข้มมันไปเลย แบบเนี้ยถ้าคุณทีรู้ขึ้นมา จะทำยังไงล่ะเนี่ย โหยคิดน้อยจริงๆ เมื่อก่อนเป็นคนฉลาดนะเนี่ย ไอ้เฟิร์นแก ทำไงดีล่ะเนี่ย จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ